สวีเดน ผู้คนเยอะ โอ้โห แม่ยืนเหมาะไก่ถังขยะเลย เออแน่ผู้คน มันเก็บกดมาสองปีแล้วค่ะที่เขาไม่ได้ออกมานะสองปีแล้วที่เขาไม่ได้ออก เก็บกด มีการละเล่นเยอะแยะเลย อันนี้เดินหลบ รอพวกเด็กๆ บางคนมันก็เดินมาส่งจะเก็บกระป๋อง อืม ตลาดนัด คน มีเสื้อขายตัวละห้าสิบ ร้อยหนึ่ง เสื้อผ้าขาย และขายหมวก
เดินไปหาป้อยอ้อยสิ มันจะได้หายเวลามันไปฉันยืนรอตรงนี้
ไม่รู้พวกมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงเข้าแถวกับที่ว่า
เดินไปหาครับ ซื้อขนม โอ้แถวยาวยุดเลย โอ้เข้าแถวยาวยุดเลย รอขนม อ่ะ โอ้ย คนเยอะ เลาะแถวเนี้ยแหละ ตัวละห้าสิบ
หุ่นสวยๆนะเองเนาะ
โอ้ยหุ่นอย่างเรานี่ไม่ได้หรอก <laughs> เออหุ่นอย่างเรานี่ไม่ได้หรอก สวย หุ่นอย่างเรานี่พอดี
ไปเราเดินไปดูเราเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหาพวกมัน
ไปเราเดินไปดู ค่อยกลับมา โอ้ย กางเกงผ้า
มาเบิ่งตลาดนัดสวีเดนนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตลาดนัดสวีเดน
เออตลาดนัดสวีเดน
โน่นอ่ะ
ของก็เซยเซย
สวย ตลาดนัดสวีเดน ของก็สวย เสื้อผ้าเหมือนเมืองไทย เนาะ ซื้อสองสอง เหมือนเมืองไทยเสื้อผ้า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เนาะ
แต่มันเชยเนาะ
เออ
ใช่ไหม มันไม่ทันสมัย
มัน มันไม่ทันสมัย เสื้อผ้านั่น อ่าอ่าถอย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 กัน ถอยกันไปถอยมาจะชนกันแล้ว ชนเลย โอ้ อันนี้ก็เล่น เล่นปิงโก้ ได้ขนม อืม โอ้ย
ถ่ายแล้ว ทั้งวิดีโอทั้งนั้นเลย